ผัดได้ยังไงว่าเขาบริสุทธิ์ใจ
แต่เหมือนเขาเหมือนจะสะกิดให้รู้ว่าแบบ
คอแล้วนะ
เออ แบบเออมาแล้วนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทวงแบบชัดเจนอ่ะ
อ่า อ่า
เหมือนแบบสะกิดสะกิดพี่ผมนะผมนะเออมีลูกแบบเหมือนที่พี่เคยบอกไว้ไงอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เรามี sense ใช่ไหมว่ามาแล้วเนี้ยทรง
มี sense มี sense เหมือนแบบมาสะกิดว่าผมอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็มีลูกแล้วนะ
อ่า อ่าแล้วเขาเลือกถูกคนหรือยังลูกร้านทอง
ร้านทองด้วยเออ
เขาก็เขาก็คือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมเจ้าหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
แต่ก่อนที่จะให้โชว์ลูกก็โชว์แม่ก่อนเลยให้ผมสวัสดีแม่เขาก่อน เออบอกให้ดูน้องคากิใช่ป่ะแพนกล้องไปทางแม่
แล้วในใจเรา แล้วในใจเราจะซื้ออะไรให้ระหว่างทองกับแพมเพิร์ส
น่าจะเป็นเอาจริงผมอยากให้ทองนะสำหรับแจ็คเออสำหรับแจ็ค พยานรู้ไม่เป็นไรยังไม่ได้บอกน้ำหนัก ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวรอเจอตัวก่อน
อืมพอเห็นลูกแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ไม่เสียชื่อแน่นอน
พอเห็นลูกเขาแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เกด
น่ารักนะน่ารักมากน่ารักมากเห็นแบบเห็นภรรยาเขาเห็นตัวเขาใน part ที่ มีลูกอ่ะ เอาจริงผมกับแจ็คก็คือเหมือนทำงานกันมานานแล้วอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าแบบ รู้สึกดีใจกับเขาอ่ะเห็นเขายิ้มเห็นเขาคุยกับผมแล้วแบบเขาทำนู่นนี่นั่นอยู่ เอ่อแบบต้องจัดของจัดอะไรอยู่กับกับภรรยาและลูกกับแม่เขาเลยดูเขามีความสุข ใช่ใช่ ก็ดีใจกับเขาจริงๆว่าแล้วว่าแล้ว
ปูมาขนาดเนี้ย
จริงๆเหมือนจะจบแล้วด้วยนะเมื่อกี้
นู่นนู่น
ยังครับยังยัง
ยังคือยังยังไม่มีลูกยังไม่มี
ยังไม่เมีย
ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิด
ลองคิดนิดนึงคิดนิดนึง
เดี๋ยวคิดเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน คนเยอะเหลือเกินเลยวันนี้
แป๊บนึงเราจะกังวลอะไรเนี่ยไหวก็เป็นอย่างเงี้ย
เราเรารู้ผิดปกติ
เราดูเหมือนเหมือนมีอะไร วันนี้มีอะไรอยากจะบอกมีแฟนแล้วหรือว่ามีความรักหรือมียังไง
ไม่มีอะไรแค่รู้สึกว่าเป็นการโปรโมทละครที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าตั้งแต่โปรโมทละครมายังไม่เคยเจอขนาดนี้ไงเป็นการโปรโมทละครที่ยิ่งใหญ่เฉย
เออ
นี่ก็ไม่อ๋อ
ไม่เลิกรักนะไม่เลิกรักนะ
ไม่มีงานใช่ไหมอ่ะไม่มีเหมือนกัน โอเค
โอเค
เออครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดี โชคดี
จบดี ขอบคุณนะครับ จริงเหรอไม่มี
เก๊เก๊ครับก็มีนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม
ใครจะจัดหมายเพิ่มอีกนะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง